เจ้าคุโมตัวที่ข้าส่งไปนี่มันทำงานได้ดีจริงๆและตอนนี้ข้าก็จะเอานักกีฬามาทำเป็นสมุนช็อกเกอร์ให้หมดแล้ว <laughs> และต่อจากนี้ไปก็จะกลายเป็นจุดจบของคาเมนไรเดอร์สินะ เฮ้ยฉันคิดว่าเป็นไปไม่ได้หรอกฮะ โชโดมูน เจ้าไม่มีทางกำจัดคาเมนไรเดอร์ได้หรอกนะ และหนึ่งในนั้นน่ะมันมี RX และมันก็เป็นคู่ปรับของข้า และเจ้าก็ไม่มีวันทำอะไรมันได้หรอกฮะ โอ้ย โอ้ย มาแรงวัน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 เอ้ย ไอ้หลบแล้วอ่ะ ลูกพี่ข้างใหญ่แล้วทำไงดีกูตายแน่ๆเลย โอ๊ย ตายนี่ไอ้แมลงวัน ฮ่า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  ตายนี่ไอ้เจ้าแมลงวัน ยินดีด้วยครับครับ <laughs> ไม่มีใครรอดเนื้อเมืองฉันไปได้หรอกแม้แต่แมลงวัน <laughs> จะไปรอดไหมเนี่ย นั่นมันนักกีฬาเทนนิสระดับโลกนี่วะ โมอิโตะ อิโตะงั้นเหรอ ชื่อเหมือนแมงมุมเลยนะคุโมอิโตะไงล่ะ ผมคิดว่ามุกนี้คงไม่ work อีกรอบนะครับ งาไม่เอาแล้ว เอาเรื่องนี้ไปจะเป็นการฝึกซ้อมครั้งใหญ่นะ แปลงร่าง เป็นนักเทนนิสสาว <laughs> โอ้ยอุบาทที่เป่งเลย เฮ้ย RX ลุกขึ้นมานะจะโมนั่งซึมอยู่สิฮะลุกขึ้นมาเร็ว สู้เขา RX สู้เขาสู้เขาสู้เขา RX โอ้ทุเรศลูกตาที่เป่งเลยแกว่าไงนะ โอ้คุณมิจิรุอ๋อคนนั้นสินะเดี๋ยวฉันจัดการให้เองไม่เป็นไรหรอกนะ นายคอยดูอยู่แล้วกันนะ แปลงร่าง ไปกินข้าวกับผมไหมครับเดี๋ยวผมให้5,000 เยนนะเอาไหมอ่ะรุ่นพี่อยานะรุ่นพี่อย่าทำบ้าอะไรของรุ่นพี่นะฮะ โอ้ข่อยก็ได้ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้ย แกนช็อกเกอร์มากับไม้แบตอันใหญ่เลยพวกเราทุกตัวไอ้ทุกคนไป โอ้น้ำมัน ข้าคือคุโมโอโตะ และนี่ก็เป็นจุดจบของแกแล้วนะคาเมนไรเดอร์ แกว่าไงนะโธ่ ไรเดอร์คิก อ้า เฮ้ย อ๋อโอ้ อ๋อ โอ้โอ้ย โอ้ย อ๋อพันโกตะเกชิโดนบีบคอโอ้ เฮ้ย